ครับสวัสดีครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาดูวิธีการของ กล้องอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่วันนี้มีเทคโนโลยีตัวหนึ่งเข้ามาใหม่นะเราเรียกว่ากล้องระบบ เอ ไอ Camera วันนี้ เอ ไอ Camera นั้นนะฮะจะมีความสามารถพิเศษยังไงนั้นนะครับก็จะบอกไว้หน้าตรงนี้เลยครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยนะฮะก็คือกลายเป็นกล้องตัวหนึ่งที่สามารถจดจำใบหน้าได้ ทีนี้ด้วยความจดจำใบหน้าเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาใบหน้าเนี่ยไปสามารถสั่ง control ระบบที่เป็นประตูได้ เช่นประตูไม้กั้นนะครับประตูคีย์การ์ดประตู รีโมทหรืออาจจะเป็นประตู Auto Door ก็ตามแต่สามารถใช้ระบบ เอ ไอ ตัวนี้เข้าไปพ่วงได้เลย ในขณะเดียวกันฮะด้วยความสามารถพิเศษของกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะคือเราไม่ต้องใช้เครื่องบันทึกเลย เราใช้กล้องตัวเดียวนะฮะเราใช้แค่กล้องตัวเดียวสามารถที่จะใช้ช่อง ไอ สี่แปดห้า เนี่ยฮะที่เขามีอยู่ที่ตัวกล้องโดยตรงเนี่ยนะครับต่อไปยังปุ่มกดของตัวอุปกรณ์นั้นๆได้เลย ในขณะเดียวกันที่กล้องเองนะฮะก็มีความสามารถพิเศษคือว่าสามารถใส่ใบหน้าได้ที่ตัวกล้องโดยตรงและได้ถึง ห้าพัน ใบหน้าเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะส่งแจ้งเตือนบนมือถือออนไลน์ผ่านมือถือได้ นะฮะอย่างสะดวกและทันสมัยมากแล้วก็ทันท่วงทีเลยเดียว วิธีการจะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันของการทำงานผ่านระบบประตูที่เป็น Auto Door กันกับกล้องชนิดนี้นะครับครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับประตูที่เป็นระบบ Auto Door นะของจริงกันเลยกับกล้องตัวนี้เลยนะที่เราเห็นกล้องตัวนี้นะฮะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับก็คือเป็นกล้องที่เป็นระบบ เอ ไอ แล้วไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้เครื่องบันทึกเลยนะฮะก็คือเราใช้กล้องตัวเดียวเลยในการทำงาน นะฮะในการเก็บใบหน้าจดจำใบหน้า แล้วก็สามารถสั่ง control ประตูไปตัว เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าวิธีการของถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไม่ใช่คนนะฮะที่อนุญาตให้เข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่เราทดสอบไปแล้วครับว่าในกรณีที่คนที่เราไม่ได้อนุญาตให้เข้าเนี่ยมันทำงานยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าตัวผมเองซึ่งได้รับอนุญาตเข้าประตูนี้ได้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับ ง่ายๆครับแค่เราไปยืนนะฮะจ่อหน้ากล้องนะครับแค่นี้ระบบสามารถที่จะเปิดประตูให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลย นะครับง่ายๆแบบนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่ถึงวิธีการ นะครับเพียงแค่นี้เองครับ ระบบก็สามารถเปิดประตูให้แบบอัตโนมัติเลยนะฮะสนใจนะครับสามารถติดต่อพนักงานขายได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้สินค้าเรามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮวิว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับขอบคุณครับ